ไทม์ไลน์กว่าจะมาเป็นวันนี้ของสปุตนิกที่เมื่อวานนายกบอกว่าทางท่านประธานาธิบดีปูตินไฟเขียวแล้วเนี่ยนะครับ นู่นเลยคุณนทิยาไล่ไปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ทีมงานเอาเพจขึ้นมาด้วยนะครับเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับอันนี้เราเอามาจาก TNN ออนไลน์นะ วันที่8กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับคุณอันเป็น
9 กุมภา
วันที่ 9ข่าวเสนอแล้วบอกวันที่8เนี่ย
ค่ะ
ได้มีการ ถกสปุตนิกวีลุ้นไทยถกรัสเซียซื้อวัคซีนเห็นไหมอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมีหลักฐานยืนยันว่าเขาเริ่มมีทิศทางไปหาสปุตนิกตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์แล้ว
ค่ะค่ะ
นะครับ ถัดมานะอันนี้เป็นไทยรัฐออนไลน์นะครับก็พูดถึงว่า3วัคซีนโควิดโมเดอร์นาสปุตนิกซิโนฟาร์มเตรียมขอขึ้นทะเบียนอย.อันนี้เป็นข่าวมานานแล้วนะ
อืม
คือพอหลังจากมีอันนี้มาปุ๊บเนี่ย ก็สปุตนิกก็เป็น1ใน3ที่มาขอขึ้นทะเบียนเพราะการที่จะนำเข้าได้ต้องมาขึ้นทะเบียนกับอย.ก่อนเป็นขั้นตอนปกตินะครับ
ค่ะ
และพอมาเมื่อวันที่16เมษายนเนี่ยนะครับ นายก ให้สัมภาษณ์ไว้นะครับนี่สำนักข่าว BBC เลยนะ ไม่เชื่อคนที่เหอฝรั่งนี่ก็ต้องฟังต้องอ่านนี่เลยนะ <laughs> สำนักข่าว BBC บอกว่านายกระบุติดต่อสหรัฐรัสเซียซื้อวัคซีนนะสยามไบโอไซเอนซ์บอกมิถุนายนแน่ๆอันนี้เป็น2ข่าวรวมกันนะครับรัสเซียก็คือสปุตนิกนั่นแหละนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พอมาเมื่อวานนี้นะฮะนายกได้คำตอบจากรัสเซียปูตินยินดีสนับสนุนวัคซีนสปุตนิกวีกับไทย
ค่ะ
คือถ้าแบบอยู่ๆไทยไม่เคยคิดอะไรเรื่องสปุตนิกเลย การกินนั้นอาจจะดูน่าเชื่อถือสักครึ่งหนึ่งครึ่งเดียวพอ
อืม อือหือ
นะแต่นี่ เอามาให้เห็นเลยเนี่ยครับว่ามันมีกระบวนการพูดคุยมีกระบวนการติดต่อกันก่อนหน้านี้หรือ ละเอียดไปกว่านั้นอีกนะครับ ไปดูไทม์ไลน์ข่าวกรณีนำเข้าสปุตนิกวีเนี่ยนะครับขออีกเพจหนึ่งนะครับ11 มีนาคม 64 ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เข้าหารือรองนายกและรัฐมนตรีสาธารณสุขประเด็นความร่วมมือ RDIF ของรัสเซียเพื่อนำเข้าวัคซีนโควิดสปุตนิกวีเพื่อการวิจัยและใช้แบบฉุกเฉิน นะ25 มีนาอย.เผยสปุตนิกของรัสเซียเข้าหารือกับอย.เตรียมยื่นคำขอขึ้นทะเบียนวัคซีนโควิดในประเทศไทยนะครับนั่นก็จะเป็นที่เราว่าไปแล้วเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าประเด็นเรื่องสปุตนิกเนี่ยนะครับ ทางการไทยเขามีการดำเนินการกันมาเป็นระยะระยะ ก่อนหน้าที่คุณทักษิณจะ ไปพูดในคลับเฮาส์เนี่ยตั้งนานแล้ว
ก็คุยกันตั้งแต่ต้นปีแล้วอะค่ะแล้วอยู่ดีๆคุณทักษิณมาพูดเมื่อวันสองวันก่อนแล้วคิดว่ามันสำเร็จเนี่ยอันนี้เห็นว่ามันก็ หน้าหนาหน้าทนเกินไปนะที่จะบอกว่านี่คือฝีมือของทักษิณน่ะ
ฮะ แล้วที่ตลกก็คือเขาก็พยายามใช้กลไกในมือเนี่ยนะ
ค่ะ
เนี่ยอย่างสื่อของตัวเองเนี่ยเที่ยวสร้างกระแสว่าโอ้โหคนเชื่อว่าทักษิณลุงน้องตัวเองบอกขอบคุณท่านทักษิณนะเอาให้สบายใจ
เอาไม่สบายใจ
นะเอาให้สบายใจเลยแต่ความจริงมันปรากฏอยู่ตามนี้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ